สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกเพจจากนายสิบสู่นายร้อยทุกท่านนะครับ ห่างหายไปนานนะครับสำหรับการไลฟ์สด น่าจะ มากกว่า2เดือนนะครับที่ไม่ได้โผล่หน้ามาทักทายกัน ก็เนื่องจากมีภารกิจที่ ชุกชุมนะครับประกอบกับ เจ็บป่วย <laughs> เจ็บป่วยด้วยโรคฮิตนะครับตอนนี้ก็รอบที่2ละ ยังไม่หายดีนะครับจางๆขีดจางๆนะครับ แต่ก็ นึกขึ้นได้นะครับว่า เมื่อวานเนี่ยมีการสอบ นายสิบ อำนวยการ และก็ นายสิบสายปราบปรามก็เริ่มรับสมัครแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่25ที่ผ่านมานะครับ รับสมัครทางอินเทอร์เน็ต สวัสดีครับพี่น้องที่เข้ามารับ ฟังรับชมนะครับประมาณ 6-7 ท่าน นะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงโอเคแล้วช่วยพิมพ์บอกหน่อยนะครับจะได้ไปต่อกันยาวๆวันนี้ก็ตามหัวข้อนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาพูดถึง นายสิบตำรวจสายปราบปราม ที่รับสมัคร ในช่วงปลายปี 65 นี้นะครับ ก็รับสมัครด้วยกันทั้งสิ้น 5,200 อัตรา ซึ่งนะครับ 2-3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของนายสิบเนี่ย รับสมัคร ทุกปีนะครับก็ค่อนข้างจะนิ่งละ ก็ พอจะอนุมานได้ว่า นะครับในทุกๆปีเนี่ยจะมีการ สอบนายสิบตำรวจสายปราบปรามนะครับ สำหรับปีนี้ปลายปี 2565 เนี่ย รับอยู่ 5,200 อัตรา เราตีกลมๆไปว่า 5,000 แล้วกันนะครับ ถามว่าจำนวน 5,000 เนี่ย เยอะไหม นะ ถามว่าเยอะไหม ต้องตอบว่า ปานกลาง นะครับ ถ้าเยอะเนี่ยน่าจะเป็นช่วงปีสัก 62 หรือ 63 นะครับจำปีไม่ได้ที่นายสิบสายปราบปรามเนี่ยรับถึง 10,000 อัตรา อันนั้นคือเยอะ ส่วน รุ่นนี้นะครับ 5,000 ก็ถือว่า ปานกลาง ทีนี้ ในแคปชั่นเนี่ยนะครับ พี่ได้จั่วหัวไว้ว่า สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะสมัคร นายสิบสายปราบปรามในปี 65 นี้นะครับ แล้วก็การเตรียมตัวในด้านอื่นๆนะ ก็สืบเนื่องมาจาก มี น้องๆนะครับ ประมาณ2ท่านถ้วนๆนะครับก็ได้ถามมาว่า จะสมัคร ที่ไหนดี สมัครสอบที่ไหนดีหน่วยไหนดีนะครับ เนื่องจากว่าเนี่ย ในการเปิดรับสมัครสอบ นายสิบสายปราบปราม รุ่นนี้นะครับ ก็ได้แยกเป็นภูธรทั้ง9ภาคแล้วก็มีตชด.แล้วก็นครบาล นะครับ ปัญหาของ น้องทั้งสองท่านนี้ก็ น่าหยิบมาพูดคุยนะครับจึงนำมาสู่การทำ ไลฟ์ในครั้งนี้ น้องทั้งสองท่านเนี่ยถามคำถามเดียวกันแต่ ทั้งสองคนเนี่ย มีความต้องการคนละจุดประสงค์นะครับ เอาเป็นว่า ในการ สมัครสอบนะครับ ในปีนี้นะครับ มันเริ่มจาก 25 พฤศจิกาที่ผ่านมา ก็คือ รับสมัครแล้วนั่นเอง นะครับ ก็จะไปสิ้นสุดการรับสมัครที่วันที่ 19 ธันวานะครับเพราะฉะนั้น อันดับแรกเลยนะครับก่อนที่จะ พูดคุยกันว่า สมัครสอบที่ไหนดี นะครับ อันดับแรกคือต้องสมัครให้ทันก่อน แล้วก็สมัครไวๆด้วยเหตุผลคืออะไรนะครับ ใครตอบได้ พิมพ์ มาบอกหน่อยนะ เหตุผลเนี่ย ก็ เราได้พูดคุยกันอยู่หลายครั้งนะครับว่าทำไมถึงต้อง สมัครสอบไปไวนั่นคือเหตุผลของการ เรียงคะแนนในกรณีที่ คะแนน ในวิชาต่างๆมันเท่ากันนะครับ ในทุกหลักเกณฑ์นะมันเท่ากัน เมื่อเขาไม่รู้จะวัดตรงไหนแล้วเนี่ยเขาจะเอา คนที่สมัครสอบก่อน ขึ้นเป็นอันดับที่สอบติด ข้างบน นะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่า ทำไมถึง จะให้สมัครสอบไปไว ที่สุด เท่าที่จะไวได้ นะครับ ต่อมานะครับ และวันสอบนะครับที่สำคัญวันสอบเนี่ย วันดีเดย์ในการสอบคือวันที่29มกราคม ปี66นะครับก็นับจากตอนนี้ ไปถึงวันสอบ มีเวลาโดยกลมๆแล้วคือ2เดือนเท่านั้นเองซึ่งเป็น จำนวน ระยะเวลาที่น้อยมากนะครับ ต่อมานะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องที่ว่า จะเรื่องสอบที่ไหนดีนะครับก็ เมื่อกี้เล่าถึงว่ามี น้องสองคนเนาะ มาพูดคุยกัน คนแรกเนี่ย เขา มีความต้องการ นะครับ ในการดูแลครอบครัว มีภาระทางบ้านว่างั้นเถอะ ก็เลยถามว่า จะ สอบ หน่วยไหนดีนะครับ แล้วก็ ประกอบกับอีกด้านหนึ่งก็ต้องการที่จะสอบติด ต้องการหน่วยที่จะมีโอกาสสอบติด เยอะๆนะครับ สำหรับน้องคนแรกเนี่ยนะครับ ธงที่เขาตั้งมาก็คือว่า อยากอยู่แลครอบครัวถูกต้องไหมอยากอยู่บ้านอยากอยู่ใกล้บ้านเหมือนกันเถอะซึ่งในทางปฏิบัติในชีวิตเนี่ย สำหรับพี่ที่มีประสบการณ์ผ่านมาก่อน นะ สามารถแนะนำได้อย่างชัดเจนเลยคือ คุณต้อง ลงสมัครหน่วยที่ใกล้บ้าน นะครับเช่น เป็นคนอยู่จังหวัดอะไรเราก็ สมัคร สอบหน่วยนั้นๆนะครับเช่นเป็นคนภาคเหนือ ก็ต้องลงสมัครสอบภาค 5หากเป็นคนภาคอีสานนะครับ อีสานก็แบ่งเป็นภาค 3 ภาค 4 อีกนะครับภาค 3 ก็คืออีสาน ตอนล่าง 4 ก็คืออีสานบนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ภาคเลยนะครับ ใครที่อยู่ปริมณฑลก็ต้องลงภาค 1นะครับ ภาค 1 ก็คือเป็นภาคกลางที่ไม่รวมนครบาล นั่นคือ สำหรับพี่น้องที่อยู่ภาคใต้นะครับก็ลองเลือกเอาระหว่างภาค 8 ภาค 9 นะครับ 9 นี่ก็จะมีเป็นส่วนของภาคใต้ตอนล่างนะครับรวม3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะ เพราะฉะนั้น คำตอบของน้องท่านที่1นะครับก็ต้องตอบว่า เลือกหน่วยที่เป็นภูมิลำเนาของเรานะครับบ้านเราอยู่ตรงไหนก็เลือกสอบหน่วยนั้นนะครับ ส่วน น้องคนที่2นะครับ ก็ได้มาถามคำถามเดียวกันแต่ เมื่อพูดคุยกันแล้วนะครับ ความต้องการของเขาเนี่ย เขาบอกว่า ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ ใกล้บ้านก็ได้ แต่ถามว่า อยาก หาประสบการณ์นะครับอันนี้น่าสนใจ นะครับ แต่สำหรับ ก็น่าสนใจทั้งสองคนนะครับ อีกคนหนึ่งก็อยากดูแลครอบครัวมีภาระทางครอบครัวนะครับ คนหนึ่งก็ อยาก มุ่งหาประสบการณ์ ก็เลยแนะนำน้องท่านที่สองไปว่านะครับถ้าอยากหาประสบการณ์นะจริงๆก็ลงที่ไหนก็ได้การทำงานก็เป็นประสบการณ์ทั้งหมด แต่ เขาบอกว่านะครับน้องคนนี้บอกว่าอยากหาประสบการณ์ด้านงาน บู๊หน่อยนะครับก็เลยถามว่าบู๊เนี่ยมันบู๊ยังไงนะครับ บู๊ก็มีสองอย่าง นะ ไอ้บู๊เนี่ยมันบู๊กัน ด้านการ สืบสวนปราบปรามเนี่ย ก็ต้องบู๊กันอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ มองลึกลงไปอีกนะครับมันก็จะมีงานด้านสืบสวนกับ การฝึก โดยใช้ยุทธวิธีมากๆนะครับตรงนี้มันก็จะมีตัวเลือกให้เราพิจารณาอยู่2อย่างก็คือ หน่วยตชด.กับ นครบาล นะครับ หน่วยตชด.ก็แน่นอนครับเป็นหน่วยที่ต้องฝึกร่างกายนะครับ ค่อนข้างจะมากกว่าหน่วยทั่วๆไปด้วยซ้ำแล้วก็ รับสมัครในปีนี้ตั้ง800 อัตราเนี่ยตามที่ได้แคปชั่นไว้ข้างบนนะครับ ก็ไปกดดูนะ หรือไม่งั้นก็ ก่อนหน้านี้น่าจะได้ทำอินโฟกราฟิกทิ้งไว้แล้วนะครับ ก็หน่วยตชด.นะครับ ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าไม่เคยอยู่หน่วยตชด.นะ แต่ เท่าที่ได้คุยกับรุ่นพี่ก็เพื่อนๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาฝึก ร่างกาย กันค่อนข้างหนักหน่วง นะครับ อย่างเช่นใครอยู่นอกหน่วยถ้าย้ายไป อะไรต่างๆอาจจะต้องมีการฝึกปรับพื้นฐานนะครับโดยการฝึกความแข็งแกร่งของร่างกาย เพราะว่าตชด.เนี่ย แค่ทำหน้าที่เดินป่าเดินลาดตระเวนก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นร่างกายต้อง แข็งแรงเป็นพิเศษ นะครับ ส่วนนครบาลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ที่ มีงานเยอะมากๆแล้วก็มีคดีให้ทำเยอะสุดๆนะครับ ในส่วนของงานสืบสวนนะครับก็จะเขาเรียกว่า เป็นต้นกำเนิดของ โรงเรียน สืบสวนแล้วก็ค่อยๆ ถ่ายทอดมาจนทั่วประเทศจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น2หน่วยนั้นคือ ตอบโจทย์ของน้อง คนที่2ที่ถามมานะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะสอบติดสูงด้วยนะครับเพราะว่ารับเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับที่เล่ามาทั้ง2กรณี เล่ามาไว้ให้ ประกอบการตัดสินใจนะครับ แต่การที่อยู่ใกล้บ้านก็ดีนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ ครอบครัวเรา เนาะ ยิ่งช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงโควิดนะเหมือน จะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ก็2ปีที่ผ่านมาก็ น่าจะทำให้ พี่น้อง แล้วก็ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ก็ได้คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างว่า เราจะต้อง ทนแล้วก็ยืนหยัดอยู่ในสภาวะที่มัน เปราะบางแบบนี้นะครับให้ได้ ก็คือ ต้องมีความมั่นคงนะครับในทุกๆด้านนะครับแม้แต่ด้านสุขภาพการงานการเงินทุกอย่างนะครับ เพราะอนาคตนะ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องเตรียมรับมือไว้ให้ได้นะครับ ก็พูดถึงการสอบ ใน10ปีนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเนี่ยที่ เตรียมตัว สอบอยู่นะก็ ทำให้เต็มที่นะครับระยะเวลามี อีกแค่ กลมๆประมาณ2เดือนนะครับ ตอนนี้อยากจะทิ้งท้ายไว้สักหน่อยนะครับเพื่อที่จะ เอาไว้พูดในครั้งต่อไปก็คือวิชาในการ ใช้สอบ นะครับ ปีนี้เนี่ยมีสิ่งที่พิเศษขึ้นมานะครับ หลักๆเนี่ยวิชาในการใช้สอบนะครับ จะพูดคร่าวๆนะเดี๋ยวเราไปลงลึกในไลน์หน้าแล้วกัน วิชาที่ใช้สอบก็มีวิชาความรู้ความสามารถทั่วไปหรือคณิตนะครับซึ่ง ออกสอบอยู่30ข้อ นะ ภาษาไทย25ข้อ อังกฤษ30ข้อ นะครับ แล้วก็ ความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและคอมพิวเตอร์สำนักงาน25ข้อนะครับตรงนี้แหละที่บอกว่าพิเศษเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีแต่วิชา เทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งพูดถึงระบบคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ ไอ้ ระบบอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปนะครับ แต่ปีนี้ จะเพิ่มในส่วนของคอมพิวเตอร์สำนักงานเขาจะพูดถึง โปรแกรม Word Excel PowerPoint นะครับว่ามันคืออะไร มันปุ่มนี้ใช้งานยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีเนื้อหาตรงนี้เพิ่มมา คล้ายกับ สายอำนวยการเลยนะครับเขาเพิ่มมาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของหนังสือ นะครับ พี่ก็ได้เพิ่มเนื้อหาตรงนี้ไปในส่วนของ นายสิบ สายปราบปรามนะครับทั้งในหนังสือแล้วก็คอร์สออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับวิชากฎหมายที่ประชาชนควรรู้นะครับจำนวน20ข้อ และ สุดท้ายวิชาสังคมวัฒนธรรมจริยธรรมความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนอีก20ข้อนะครับ ไอหัวข้อสุดท้ายเนี่ย จริงๆอยากจะให้ดูล่าสุดก็คือ APEC นะ มันเป็นเรื่องสังคมเนี่ย จริงๆมันเป็นเรื่องที่เราต้องดูข่าว เช่นการประชุม APEC นี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย APEC ไม่มีกี่ชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ไปหาข้อมูลดูนะครับเดี๋ยว ทางเพจก็จะทำข้อมูลโพสต์ไว้ในเพจด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องพานุพงศ์นะครับถ้าจำรูปไม่ผิดนี่คือน้องอ้นนะครับอันนี้เป็นตำรวจไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนอยู่ แม่น้ำโขง เชียงรายนะครับอยู่ศูนย์แม่น้ำโขง ตอนนี้ น่าจะกลับไปปฏิบัติราชการที่ แม่ฮ่องสอนนะครับรอวันกลับมานะน้องอ้นนะ น้องอ้นบอกว่า ตามข่าวนายร้อยอำนวยการภายในให้หน่อยครับจารย์คิด เห็นว่ากำหนดสอบ วันที่16กรกฎาคม66นะครับ ก็ ติดตามอยู่นะครับแต่ตอนนี้ข่าวยังไม่นิ่งเดี๋ยวรอข่าวนิ่งแล้วจะ แชร์รัวๆนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ โผล่มาหลังจากที่ น้องๆได้สอบใน10สายอำนวยการไป แล้วก็เงียบไปเลยนะครับเงียบเงียบเงียบจริงๆนะ ก็เลย น่าจะเหนื่อยจากการสอบไปมากนะครับ ก็พูดคุยกับน้องอยู่ท่านหนึ่ง น้องตอบว่า ยากค่ะนะน้องบอกว่ายากค่ะ ก็เลยถามว่า วิชาไหนที่ยาก น้องบอกยากทุกวิชาเลยค่ะก็เลย จบการสนทนาไปนะครับ ก็ สำหรับใน10สถานการณ์ก็ขอให้น้องๆทุก คนนะครับ โชคดีในการสอบ ประกาศผลออกมาแล้วก็สมหวังดั่งตั้งใจ หากไม่สมหวังก็อย่าเพิ่ง ลดละเลิกนะครับก็พยายามต่อไปโดยเฉพาะ น้องผู้ชายเนี่ยสามารถสอบได้ทั้งสายอำนวยการสายปราบปรามนะครับสอบ ปีหนึ่งเนี่ยสอบได้ตั้ง2 ครั้งเป็นอย่างต่ำ นะครับเพราะนั้นก็ ให้ทำให้เต็มที่นะครับสู้ สำหรับ คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับมา พูดคุยกันถึงการเลือกตำแหน่งของนายสิบสายปราบปรามในปี 65 นะครับแล้วก็แชร์มุมมองของน้องๆที่ทั้งสองท่านที่มาปรึกษาแล้วก็เห็นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ น่าจะตรงกับ ปัญหาในใจพี่น้องหลายๆท่านที่กำลังเลือกหน่วยสอบอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นเนี่ยคือ เราไม่รู้หรอกว่าหน่วยไหนเราจะเลือกแล้วเราจะมีโอกาสสอบติดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกที่ หนึ่งมันใกล้บ้านแล้วก็อะไรที่มันตอบโจทย์มากกว่านั้นดีกว่า นะครับ ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกัน ไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ